ในเมื่อกฎหมายเมื่อออกไประยะเวลาหนึ่งแล้วควรจะต้องมีการปรับปรุงนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับบริบท เป็นปัจจุบันนะครับ
สถานประกอบการบางประเภทอาจจะมีการเปิดให้บริการไม่ตรงกับการขอใบอนุญาตตรงนี้จะต้องมีการหารือเพิ่มเติมในข้อกฎหมาย
นี่แหละฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุจากมาจากโซนนิ่งไงบางทีมันอาจจะเปิดไม่ได้เขาก็หลบหลีกหลบหลีกอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามทำให้ ไม่ไม่มองทุกฝ่ายว่าเป็น เป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยทุกคนมันอาจจะอยากทำดีแต่ว่าไม่มีช่องกฎหมายให้เขาอะไรเงี้ยฮะเราก็อยากจะ เปิดโอกาสให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับมันจะได้สู่ระบบที่ถูกต้องทุกอย่างนะครับ
อันนี้หมายรวมถึงการต้องทบทวนในเรื่องของเวลาเปิดปิดด้วยไหมครับ
ถูกต้องครับอะไรก็เป็นอะไรที่เป็นเรื่องบริบทที่มันเป็นไปตามความเป็นจริงนะครับเป็นความที่มันไม่เสียหายต่อภาพรวมก็น่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ
อย่างสถานประกอบการหลายแห่งอาจจะมีนอมินีชาวต่างชาติล่าสุดก็มีการเข้าไปจับในหลายพื้นที่ตรงนี้ต้องกวดขันเพิ่มเติมไงครับท่าน
ก็เป็นไปที่ท่านที่เป็นไปตามข่าวนะครับที่มีการแถลงโดยท่านรองต่อศักดิ์กับท่านรองสุรเชษฐ์ก็เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลนะครับที่เราจะดำเนินการทุกอย่างให้เป็นเป็น ตาม นโยบายนะครับเรื่องการกวดขันเพราะว่าแหล่งสถานบริการเองก็เป็นแหล่งที่เป็น สาเหตุหนึ่งที่ที่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยไปก็จะเป็นสาเหตุและการแพร่ระบาดเรื่องยาเสพติดเรื่องอาวุธปืนนะครับเรื่องปล่อยให้เด็กเข้าไปนะครับเราก็จะถือว่าเป็นจุดที่เราต้องไปเข้มงวดนะครับ
ท่านค่ะขออนุญาตสอบถามเรื่องบ่อนนิดนึงค่ะเมื่อกี้ท่านยืนยันว่าไม่มีบ่อนแต่ในมุมมองของคนในพื้นที่ที่เขาออกมาให้เบาะแสเขายังยืนยันว่ามันมี
ต้องถามว่าเหตุเกิดตอนไหนแล้วฮะนะฮะอันนี้ก็ต้องชัดเจนนะฮะคือ การพูดต่างๆก็ต้องดูนะครับว่าพูดเหตุเกิดตอนไหนกันอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
แต่เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกับเอ่อเรื่องธุรกิจสีเทาอย่างนี้ด้วยอะค่ะ มีการดำเนินการเรื่องบทลงโทษหรือดำเนินการต่อยังไงบ้างคะในเรื่องการเอาผิดหรือจับ
ก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับเราก็บอกแล้วว่าถ้าใครทำผิดหรือว่าพยานหลักฐานไปถึงแล้วก็ต้องดำเนินการไปตาม อำนาจหน้าที่ไปนะครับทุกอย่างนะครับอย่างเช่นที่ท่านรองต่อศักดิ์ไป เรื่องของ เข้าไป
ทะเบียนราษฎร์
ทะเบียนราษฎร์ก็เราก็ดำเนินการไปแล้วนะฮะ